ก็มาต่อครับ จุดที่ผมจะเข้าไปนี้เขาเรียกว่าปางศรีเทพครับ เขาบอกว่าสร้างหลังเข้าข้างในมาถึงเจ็ดร้อยปี คนละยุค คนละสมัย อันนี้ก็เป็นสระน้ำโบราณนะ เป็นบ่อน้ำโบราณ คู่กับศาสนสถาน นี่คือปางศรีเทพ จุดนี้คือปางศรีเทพครับ ซึ่งเป็นชื่ออุทยานสร้าง หลังเขาข้างในข้างนอกมามาประมาณเจ็ดร้อยปี เท่าที่วิทยากร อธิบายไว้ในคลิปก่อน
พี่อยู่หมู่อะไร แล้วพี่ได้จดไหมจดหน้ากระดาษ แล้วพี่อยู่หมู่อะไร
แต่ละจุดก็มีเจ้าหน้าที่ ไว้อธิบายให้ความรู้ครับ อันนี้คือตัวพระปางศรีเทพ พอลอดออกไปหลังๆนั้นก็คือ ปางสองพี่น้องครับ ส่วนนั้นนี่เขาเรียกว่าเขาข้างใน
มาผมมาสี่
ซึ่งอยู่ใน เขต อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะ ก็แยกเป็นสองส่วน พันสามร้อย สามพันสามร้อยไร่ครับ รวมกัน สองพันเจ็ดร้อยไร่ มาไม่ทันเด็ดนะ ไม่ได้ความรู้เลย <laughs> สุ่มเดาก็ให้ เพื่อนๆได้ดูได้รู้นี่คือพระปางศรีเทพครับ อยู่ในเขต มรดกโลกแห่งใหม่ของไทยครับ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ
ค่ะมีค่ะ ขากลับก็อ่าอยู่ที่เต็นท์ขาวข้างหลังที่เรายืนรอรถนั่นแหละค่ะ รถจะส่งแล้วนักเที่ยวก็เดินย้อนมาชมได้ มีห้องนิทรรศการแล้วก็โบราณวัตถุ
อันนี้ก็เป็นเส้นทางเดินสมัยโบราณครับ ถ้าเป็นสมัยนี้คอนกรีตนะ ผมต้องออกเลยนะครับ รอรถมาผมก็จะไปเลย เขาก็มีรถรับส่งมา ข้างในก็จะมีร้านกาแฟ คนเต็มครับ ถ้าเขาจอดผมขึ้น ไม่จอดผมไม่ขึ้น ไม่จอดรอกันหลัง เป็นภาพบรรยากาศในเมืองศรีเทพอ่ะ ก็นักท่องเที่ยวส่วนมากก็ชาวไทยแหล้วครับ เป็นวันธรรมดารถก็ไม่เยอะ ผมไม่รู้กี่โมงแล้ว เป็นเส้นทางผ่านกลับบ้านนะฮะ แวะเที่ยว ก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกลับบ้านนะ โก้หมโก้หมอ่ะ เขาก็จะมีรถ รับส่ง ไปเรื่อยๆอ่ะ มุมมองพระปางสองพี่น้องพระปางศรีเทพเขาข้างในอยู่ด้วยกันครับ ก็มีหลุมขุดค้น คนก็มาเที่ยว กินชมประวัติศาสตร์ประมาณนั้น สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบ ไว้เพียงเท่านี้เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนไว้ให้ด้วยนะครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ ใครไม่เคยมาก็มาครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต ใครไม่เคยมาก็ดูคลิปผมไปก็แล้วกัน